ดูนะครับ ช้างกินเยอะขนาดไหนครับดูพลายเบนซ์ครับ ทั้งหญ้าทั้งสับปะรดครับพลายเบนซ์ นี่ใหญ่มากนะครับ17 ปีตัวไม่ใหญ่ครับ ดูหญ้าครับดูหญ้า อากาศหนาวครับวันนี้เริ่มเย็นแล้ว อยู่ในป่าครับธรรมชาติ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพลายเบนซ์ ตกงานมาจากภูเก็ตครับ โอ้ดูครับดูมูลชับมูลครับอยู่นานขนาดไหนครับ ตกงานขนาดไหน มูลกองเบ้อเร่อเลย นี่ได้ มูลใส่นาข้าวแล้วครับปีนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพลายเบนซ์ครับ จุดรอสุดรอครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยครับ